สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาใช้คูปองส่วนลดในการซื้อรูนนะครับผมเนี่ยหมุนรูเล็ตมานะครับแล้วได้ คูปองส่วนลดในการซื้อรูน 90 เปอร์มานะครับเนี่ยนะ นี่นะผมจะกดรับเลยนะ ปั๊บ พอกดรับแล้วนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมานี่ร้านค้าลึกลับนะครับ ว้าว10 บาททุกคน ซื้อ รอแป๊บนะครับ สำเร็จเรียบร้อย ปั๊บ มันคือกล่องรูนอะไรเนี่ย <laughs> กล่องแบบเลือกปะ ขอไปดูกันนะ เราไปดูกันนะครับว่าข้างในกล่องรูนเนี่ย มันมีอะไรให้เรา ได้ลุ้นบ้าง ใครมาชวนอะไรตอนนี้ นี่นะ คุณได้รับกล่อง ซูเปอร์พรีเมียมกล่องสุ่มรูนโอ้กล่องสุ่มนะทุกคน ไม่ใช่กล่องเลือกนะครับเป็นกล่องสุ่มนะมาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าผมเนี่ยจะได้รูนอะไรนะครับ ยกเลิกปั๊บเริ่มเถิดไหม ฮึบ เฮ้ย กันดูดกันดึง30 เปอร์ ไม่ใช่สิ ยกเลิกการเชิดยกเลิกการเชิดกับยกเลิกเปิดโอลิมปิกหรือยกเลิกการดูด30 เปอร์นะว้าว รับนะครับ10 บาท <laughs> คุ้มอยู่นะอ่ะใครที่หมุนได้อะไรกันก็ไปซื้อกันได้นะครับในราคา10 บาทนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย